ก็กสวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมเองวีไทยวันนี้ผมจะมาเล่น Murder Mystery สอง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยแล้วก็เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ก็ อันนั้น ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรถ่าย แต่งตัวใหม่ ครับ ไม่มีอะไรพูด บางทีอาจจะเงียบหน่อยนะครับ ทุกคน ก็ขออภัยด้วย แล้วก็มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ หรือว่าพูดไปแล้ว อืม ดูเพื่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ย อะไรอะ ฆาตกรคือพี่ผู้หญิงคนนี้นะครับ มีปืนคนนี้ ปืนเรนโบว์ ไม่กลัวโดนมีดเหรอ นะว่าพี่คนนี้เขาจะเล่นเป็น แล้วก็คนนี้หรือเปล่า มันจะใส่ อันนี้คนไทยหรือเปล่าเนี่ย คนไทยหรือเปล่า เหลือสามคนฆาตกรหนึ่ง แล้วก็ นายอำเภอหนึ่ง แล้วก็ อะไรวะ คนสองคนปกติชาวบ้าน อืม นะครับ ไม่มีอะไรพูดเยอะก็อันนั้น มาดูเขาเน่น เรามีเรามีโอ้ เอา เราเพิ่งออกมา เอาดีเบิด ไปอยู่อะไรในกล่องอะ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เอา เดินไม่ได้ เดินได้แล้ว เมื่อกี้ผมเดินไม่ได้ แบบนี้ผมไม่ได้เล่นเยอะก็เล่นไม่ค่อยเก่งหน่อยนะครับ แบบนี้ เรียกเยอะจังอะ เรียกเยอะจังอะพี่ชาย เอกนายทำอะไรอะ นายคนนั้นอะเสื้อฟ้านายทำอะไรอะ นายทำอะไรอะ ตุ๊กตาบาร์บี้ ผู้บริสุทธิ์ อย่ามีคนมาใกล้ผมไม่งั้นผมโกรธ ผมจะจัดการทุกคน เพราะว่าผมมีมีแซนต้ารอเล่นรอเล่น เรามีเรามีอะไรอยู่ดู แอบดูหน่อย เต้นหน่อยแล้วกัน เจาะพุ่มพุ่มเจาะเจาะพุ่มพุ่มสรุปมีคนมาโยนมีดใส่ข้างหลัง เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาแบบนี้เลยเหรอพี่ชายไอเดี๋ยว เขาเป็นผู้หญิง ดูดิมิ เล่นแบบนี้เลยเหรอ ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะ เล่นแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ย คอยรับบ่ได้ คอยรับบ่ได้ ไอตัวนี้คือฆาตกร มันเพิ่งฆ่าผมไป คนแรกเลย ไม่มีเสียงเลย อืม รู้ตัวยัง เพิ่งตื่น เออ อาจจะง่วงนิดนึง ก็เลยเล่นไม่ได้เต็มที่นะครับ อืม นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว ยันมือ ใครเป็นนายอำเภอ พี่ชายเสื้อฟ้าหรือเปล่า นายอำเภอ ใครเป็นมือปืนอะ อืม ยังไงพี่เสื้อฟ้าจริงด้วย อ่ะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ตก พี่ผู้หญิงคนนี้เขาน่าจะเล่นเก่งมาก ทำให้มือปืนเขาตายได้ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ คลิปนี้ โอ้ย แบบหัวร้อน เหลือกี่คน สองคน โอ้ หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ อ๋อฮะ อ๋อฮะ ชิง โอ้ ติดลิขสิทธิ์ไหมนะ ไม่อยาก ไม่มี วันนี้เพื่อนผมไม่ได้มาเล่นด้วย เพื่อนผมไม่ว่าง นะ โอ้ เริ่มมาแป๊บเดียวตาย เริ่มมาแป๊บเดียวตายเลย มีอะไรให้ซื้อไหม หนึ่งพันบาท แพงไปไหมพี่ชาย แว่นออฟตัสใส่แล้วมองไม่เห็น เพราะ ต้องใส่ตอนที่คนยังตาไม่บอก มัวห้าห้าตาบอดตาบอด อีสเตอร์ เกมเริ่มละ ด่านนี้ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว ผมไม่ใช่ฆาตกร ใครมายิงผมโดนนะ โดนนะ โดนนะ เตอลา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  อืม ไม่มีใครตามมาหรอกมั้ง อ๋อตรงนี้เขาได้ แอบอยู่ในนี้เลยแล้วกัน <laughs> ถือเซนต้า หัวเราะอูฮ่าฮ่าฮ่า เต้น เจาะพึมพึมเจาะเจาะพึมพึมเจาะพึมพึมเจาะเจาะพึมพึมอะไร อืมเสียงใครตาย น่าสงสารนะถืออะไรแซนต้าเหรอ มองอาจยังไม่มีใครเป็นนายอำเภอห้า เก็บเหรียญไปพองๆ กิบิดีอกหักรักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมันในไข่นกกุมลีบินอย่างเดียวดาย ไกลเพียงไกลแต่ห้ามใจมูฮ่าฮ่าซากิมีดีมูฮ่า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  อกหักรักซิกมาฮ่าฮ่าฮ่า What the hell ดูดศพใครวะเนี่ย ศพใครวะ ผมมีมีดหยุดอย่าขยับผมมีมีดมีมีดเฮือมีดอะไรวะเนี่ย เอ้ what I ไม่ได้ M เก็ก I am gray เลยแกออกมาไม่ได้แล้วบูฮัก ขึ้นยังไง นี่เอาหนีไม่ได้ หืม โอ้ เอา เอา อ้าวจบไวอ่ะ จบไวไปไหม ถือมีดแป๊บเดียวอ่ะ เอิมโดนเลยโดนยิงเลยมูลสกิ โดนมูลสกิเลยตุ้ม กลายเป็นโกโก้คัน สวัสดีฉันชื่อดีโม เธอรู้จักดอลล่าไหม อะไรนะ ตอบดิ แฮมเบอร์เกอร์ ฮ่าฮ่า ผู้บริสุทธิ์ เจอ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 ผู้บริสุทธิ์ผมจะฆ่าคนผมมีเวทเฮ้อ เฮ้อต้ม อ่ะเฮ้ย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  อย่าเกยผม อย่าเกยผมอย่าเกยผม โอ้ไม่ เกมนี้ห้ามอยู่นิ่งๆ อืมเสียงมาจากไหนอ่ะ เค ใครมันเคเจ อะไรวะอุ้ย เออ อีกแล้วอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนโดนอีกแล้ว <laughs> เนี่ยไม่เปิดโดนอีกแล้วอ้าว ตอนนั้นเป็นนายอำเภอ ยังไม่ตุยเลยนะทำไมตุยคนแรกเลยอ่ะ เนี่ยเอามือปืนคือพี่ชายคนนี้ what What the heck ดุด ขนลุกเลย ใส่แว่นดีๆก็ได้แล้วพี่สาว โอ้ ผ่อนเสียงแป๊บนึงทุกคน เสียงดังมาก เหลือกี่คน อยากได้ท่าเดินเขาอ่ะท่าเดินเทมากได้อะขอได้ไหมพี่ หรือไม่ให้ถ้าพี่ไม่ให้พี่โดนเก๊ก ทำอะไรอ่ะ ลงไปฆ่าดิ เออจะได้โดนยิงไวๆ เต้งหนึ่งเต้งเต้งหนึ่งเต้งหนึ่งเต้งเต้งหนึ่งเต้งหนึ่งเต้งเต้งหนึ่ง โอ้ ลากหัวคมๆแบบแม่นๆ อ้าวอ้าวไม่แอบนี้ เอ้ยเข้าไปเลยก็ไปเลยจะกลัวทำไมเข้าไปเลย ยิงเลย อย่ากระโดดเดี๋ยวเขายิงไม่โดนเออ ทำไมเดินช้าจังอะ แล้วก็ พี่เขาน่าจะแบบ แต่แดงว่าพี่เขาจะเสียเปรียบ มือปืน โอ้ ตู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  ตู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  ตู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  ตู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  เรียบร้อยต้นแทง แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย เย็บเวย ฮีโร่ ฮีโร่พันข้าวเหนียว เกรก เอ้ยเราพิมพ์อะไรอ่ะ พิมพ์นิสัยไม่ดีเลยไอ้คนนี้ นิสัยไม่ดีเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เข้าใจไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเกี่ยวกับผม คุณต้องลืมไปซะ คุณจะเลือกยาไหน สีแดงหรือสีฟ้า หรือโมเลสกิสีม่วงตุ้ม บริสุทธิ์อีกแล้ว ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อถ้าผมเป็นนายอำเภออ่ะอย่าให้ผมเป็นเด้อ ถ้าผมเป็นอ่ะผมจะเลี้ยงคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเอ้า เอาชนะเอาหวัดดี ชึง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  อืมกลมกล่อม กลมกล่อมเหมือนไม่ได้ใส่รสดี เขาออกเหรอ เหมือน อ้าว โดนยิงเหรอ <laughs> โดนยิงเหรอ หรืออะไร ทำไมชนะเลยเขา reset เหรอ งงเลยงง <sighs> ง่วง I am Megaton กดน้ำกดน้ำไม่ได้ เอาเขาเอาเหรอ บริสุทธิ์อีกแล้วไม่อยากเป็นผู้บริสุทธิ์อยากเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ เราเน่น อยากเป็นนายอำเภอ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  ปิดมั่ง ใครอยู่ในนั้นโดนนะ ซิง นี่แน่นี่แน่ ตายสัก เอ้ยวัดนายทำอะไร นายคงไม่ได้เป็นใช่ไหม พี่ผู้หญิงเบคอนคนนั้นเหมือนผมรู้จักเลย คงไม่ใช่หรอกมั้ง ไปละ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญมูฮ่า 星星相信，相发西书，是手发飞行技术发。 พอไม่มีดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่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 อดีตตุ๊กตา เมื่อกี้เหมือนเห็นถือปืนเลยอ่ะ อย่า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  อย่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น <laughs> ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นจะถือทำไม ถือทำไม อันนี้มันแค่ตุ๊กตา ไม่ เฮ้ย อะ นอนแบบนอนท่าไหนไม่นอน แต่นอนท่านี้ นอนท่านี้นี่ เป็น อยู่ดีๆเข้ามาแทงด้วย พี่คนนี้เขาเป็นมือปืนวิ่งวิ่ง โอ้การล้างแค้นนี่นะ การหลัก ตายรัวๆเลย อยากได้ปืนอ่ะเหลือกี่คนเหลือสามคนหนึ่งคนเป็นฆาตกรคือพี่คนนี้ ใครเจอคนนี้ระวังตัวไว้เขาเน่นเป็นจะฟังปืนทำไมไปหาคนดีจำได้ว่าฆาตจำได้ว่าฆาตกรเขาสามารถมองรอยเท้าได้ เพราะเขาคือหมาป่าเดียวดายตุ้มสติ๊กปิ๊กติ๊กปิ๊กติ๊กก็ไปได้สกิบิดี้ทอยเล็ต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 ฆาตกรชนะติงติงติงได้แน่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 เฮ้ยกินน้ำโซทำไมโกหน้าโกหน้าเออเอ่อ what the sigma เอ่อเอ่อ what the sigma เอ่ออะคนไทยเหรอ อย่าคุยจังเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้หน้า for I no fun โอ้ยระวังมันกวนตึง What คนไทยเหรอ เดี๋ยวฆ่าคนแรกเลย เขานั่งพี่คนนี้น่าจะหมายถึงคนที่ฆ่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เอ๊คนยุคสมัยเนี่ยอ่ะอืมนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดจริงด้วย What the sigma X ใครเป็นมือปืนยิงมาเลย มันคือฆาตกรตื้อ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 ทำเสียงเองปุ้ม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 เอ้ย what the heck ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้เป็นเกย์พี่ ว้าว หน้า หน้าของเจ้าเกย์เหมือนกันด้วยเนาะทำไมมีแต่เกย์เกย์เกย์วะเอเรียห้าสิบเอ็ดเซลฟี่เดอะสกิบิดี้ทอยเลสอ่าใครวะเนี่ยนมชมพูอืม สกิบิดีอกหักรักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมาหนึ่งไข่นกกลมลีบินอย่างเดียวดาย ไกลเพียงไกลแต่ห้ามใจโอไฮโอซากิมีดีอะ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 ลงรักซิกมาอะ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  ปาดน้ำตาเพราะว่ารักหมาปูเดียวดายฮ่า โอ้โหฆาตกรไปแล้วฆาตกร ฆาตกรมูฮ่าฮ่า ฆาตกรมูฮ่าฮ่ามาแล้ว ชิงเรียบร้อย คุณกลายเป็นเหยื่อของ Skibidi Toilet แล้ว อืม อืม เดินกลับมา อืมใครถือมีด What ตายอ่ะ เอ้เอ้เอ้ what the fuck what สกิมีได้อกหักรักซิกมาปาน้ำตาจับปูมันหนึ่งไข่นกกลมดีบินอย่างเดียวดายไกลเพียงไกลแต่ห้ามใจโอไฮโอซากิมีดีอ่ะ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 ลงรักซิกมาอ่ะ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  พอเอ๊ะ ตายท่าทีโพสอีกแล้ว อืมน่าซิกมามากเลย ดูหน่อย ระวังโดนปามีเดอร์ ใครบ้างอ้าวเหลือแค่นี้เองเหรอ หุย หุยหุยหุย โอ้ไม่โดน ช้าจังอะ แหลกเหรอ ตุ่มตะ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  โดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ยไม่โดน ทำไมถึงไม่โดน เอวอเตอร์ซิกมาแอ เออกดยิงโดน เสียงคนดัง โอ้ my god Skibidi Toilet นีบนีบ Skibidi ดอมดอมนีบนีบ ผู้เล่นแปดคน เลเวลสิบสี่เออสิบสาม ไม่ใช่สิบสี่สิบสาม Skibidi อกหักรักซิงมาปาดน้ำตาจากปูมาหนึ่งไข่นกกลมรีบบินอย่างหัวเราะ มูฮา Skibidi Skibidi นายถืออะไรอยู่ นายถือมีด นายคือฆาตกรยิง บริสุทธิ์ แต่ผมไม่บริสุทธิ์ โฮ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  โซยเจอ Skibidi Toilet ซิง อืม ใคร ใครมันกล้าเอามือของข้า เดี๋ยวถือมีดเลย ทำอะไรพี่สาว อย่าตืบตามผมมา ผมไม่เสียตัว เอ๊ะ what เดี๋ยว อะไร กูถือตุ๊กตา มึงจะยิงกูทำไม ยิงทำไม ยิงทำไม ผมมีมีด หยุด ผมมีมีด ผมมีมีด อีผมมีมีด ผมจะจัดการคุณ อืม เอาหมดตัวฉันมาอ่า เอียงวะ โอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย ปลาแม่นจังอะ ปลาแม่นจังอะเออ ปลาแม่นจังอะพี่สาว คนนี้เป็นอีกแล้ว มีสลัง ตุ่ม ยำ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  เอกิมิดี้ออกหักรักซิงมา น้ำตาจับปูมาหนึ่งไข่นกกุมลีบินอย่างเดียวดาย แต่ไกลเพียงไกลแต่ห้ามใจโอ้หายโอ้โอ้เมื่อกี้อะไร เสียหน้า โอ้โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ นายรูปได้ไง ขอให้โดนครั้งนี้ ว่าไม่โดนยังไง มันไงกูว่าแล้วโดน ตอนแรกทำ เท่ตอนหลังตุย เย่ เหรียญเยอะจังวะเนี่ย อุ้ยไม่ดูไม่ดูอี มาที่ไหน เอามันเอามันเอามันเลยเอามันเลยจัดการมันเลย เอามันเลยดีลี ดีลีเท่าหาร ซุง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 ซาฮูระ ว้าวสามต่อหนึ่งเฮ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ สองต่อหนึ่งสองสามสองหนึ่ง หนึ่งต่อสามสามต่อหนึ่ง Skibidi Toilet ต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอเอเกอ้าว เวลาหมด ใช่ไหม ดาตุกีดักตูเก ดักตูเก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 ดักตูเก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  ดาตูเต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  ซีกีบีดีทอยเลต ตุตุตะตุตุตุตะตุตะตุตุตุตะ I am gay I am gay ฮู้ โอ้ อืม พี่สาย เดี๋ยวผมถือตุ๊กตาผมถือตุ๊กตา ผมถือตุ๊กตา ผมถือตุ๊กตา เฮ้ยผมถือแค่ตุ๊กตา ถือแค่ตุ๊กตาเองทำไมต้องกลัวด้วย ถือตุ๊กตา อืม ทำไมต้องกลัวกันด้วยผมถือแค่ตุ๊กตา ทำไมต้องกลัวกันด้วย ถือแค่ตุ๊กตา ทำไมอ่ะถือแค่ตุ๊กตา อีโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ จะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ ถือแค่ตุ๊กตาไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องกลัวด้วยถือแค่ตุ๊กตา เอ เอ เอเอ โอ้กลัวทำไมถือแค่ตุ๊กตา โอ้ รอด้วยพี่ชาย I am friendly เอ้ย อะไรวะ เป็นมิตร มิตรสาชีพอะดิ ทุ่ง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 ซาฮูระ เอาไปไหนอะ ไปไหนแล้วแฟรี่ตัวเล็ก แฟรี่ตัวเล็ก ผมโดนยิงแน่ แหลกมากเลยตอนเป็น ยิงไม่ได้สัก เจ้ายิงข้าไม่ได้หรอก เฮ้ออะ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 จัดการ ลงมา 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 แวบมีดสกิบิดีออกหักรักสิมาป่าน้ำตาจับปูมันหนึ่งไข่นกกุมรีบินอย่างเดียวดายไกลเพียงไกลแต่ห้ามใจ โอไฮโอซากิมีดีโอ้ยแหลกแหลกอาแหลกโอแหลกแหลกเสียชิงกิมิดีทอยเลสสกิบิดีสกิบิดีทอยเลสอาแหลกแหลกแหลกมวกแหลกมวกแหลกมาก ขอเถอะ ขอคิวเถอะ ข้าขอคิวเจ้าสกิบิดีอ่าเอามา เอามาเยอะเลย อืมไม่โดนอืมแหลกอือหือหมดเวลาเออเลยหมดเวลาก่อนโคตรแหลกเลย กระตุกมาก โอ้ ไม่มีใครตาย งั้นก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยบาย ไอ้แก่